สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูลูกอะไรกันนะครับผมนี่คือต้นไม้
นี่นะครับ
ต้นหนึ่งที่สามารถกินได้นะครับผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผม เคยกินเป็นประจำนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นโทงเทง จริงไหมโทงเทงครับคือต้นโทงเทงนะครับ เขาจะเป็นเปลือกหุ้มแล้วข้างในก็จะเป็นลูกกลมๆครับผม อันนี้ก็มี หญ้าหรือ พืชสมุนไพรก็ไม่รู้ครับคล้ายๆผักโขมนี่คือผักโขมนะครับ อันนี้คือต้นโทงเทงนะครับ ครับพอสุกแล้วข้างในเขาจะเป็นสีออกส้มๆครับ รสชาติเขาจะออก หวานๆนิดนึงคล้ายๆมะเขือเทศนะครับผม ครับนี่คือต้นผักโขมนะครับ อันนี้ก็โทงเทง นี่ก็ผักโขมนะครับ เกิดอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ขึ้นเยอะมากเลยครับผม ต้นโทงเทงนะครับ ครับ นี่ก็ต้น ผักโหมนะครับ ก็มี คนเก็บยอดเข้าไปกินเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือต้นโทงเทงอีกหนึ่งต้นนะครับ เขากำลังจะสุกนะครับ